อ่ะมื้อนี้อยู่ วัดประชานิมิตนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับขนมครกชาววังมาเบิ่งเพิ่น มีคนยืนรอเพียบเลยครับแสดงว่าร้านนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บเลยนี่ครับ ร้านนี้แซ่บบ่ยาย
แซ่บค่ะ
บ่แซ่บเลยบ่ครับ
ประจำ
ขาประจำเลยบ่
ค่ะ
เป็นจังไดครับยายแซ่บบ่ยายร้านนี้ยาย
แซ่บอยู่จ้า
โอ้นี่แหละครับขนมครกชาววังมาเบิ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เพิ่น เฮ็ดพุ่นแล้วครับนี่ จากปากของลูกค้าที่เพิ่นมายืนรอนะเพิ่นบอกว่าแซ่บเพิ่นว่านะครับเพิ่นว่าแซ่บหลายเพิ่นว่านี่แหละครับขนมครกชาววังก็สิเป็นแบบนั้นมีหน้าหยังแน่ครับขนมครกชาววัง
มีเผือกมีผักมีข้าว
เออ
มีเผือกมีข้าวโพดมีหอม
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ขนมครกชาววังขายมาจากปีแล้วครับขนมครกชาววังครับ
ขายมาตั้งแต่พศ40
40ตอนนี้63 23 ปีโอ้ครั้งแรกมาตั้งก็ตั้งอยู่นี่เลยป่ะครับ
ตั้งข้างกำแพงวัด
โอ้ข้างกำแพงวัดนะครับแล้วเพิ่นก็ย้ายเข้ามาในนี่นะครับขายมา23 ปีครับขนมครกชาววังเพิ่นว่าโอ้ นี่ครับคุณผู้ชมครับใครอยากกินกับมาอยู่วัดประชานิมิตรอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ขนมครกชาววัง ขายมา23 ปีนะครับเพิ่นว่าคุณผู้ชมครับ นี่ครับแซ่บหรือบ่แซ่บก็มาลองเบิ่งนะครับเด้อคุณผู้ชมครับ วัดประชานิมิตรอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่บริเวณวัดนะครับ นี่คือวัดประชานิมิตรอุทุมพรพิสัยนะครับลานมันก็ตั้งอยู่นี่แหละครับข้างๆเขามาจากวัดกสิอยู่ทั้งสายมือเฮานะครับนี่ปากทางจากตลาดนะครับเขาวัด นี่ครับคุณผู้ชมครับคนที่เพิ่นรออยู่เพิ่นบอกว่าแซ่บเพิ่นว่าครับแซ่บหลายเพิ่นว่านะครับ คุณผู้ชมก็มาลองเบิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ขนมครกชาววัง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาลองดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ